ขอเจริญพร ท่านนักภาวนาทุกท่านนะ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ ห้าแล้วเนาะห้าวันแล้วที่ เราอยู่ด้วยกันนะวันนี้วันที่หนึ่งเมษายน นะเป็นวันตรุษไทย นะ เรามีวันตรุษไทยวันศาสตร์ไทยนะ นะเป็นวันพระใหญ่ นะ แล้วก็ ปกติแล้วโยมก็จะมาทำบุญตักบาตรกันนะ เพราะถือว่าเป็นวันที่ ผ่านจากฤดูหนึ่งมาสู่อีกฤดูหนึ่งมันเถอะนะอันนี้วันตรุษ นะ แต่ว่า เรื่องตรุษเรื่องศาสตร์เรื่องวันเวลาอะไรพวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่เราก็มาสมมติกันขึ้นมาแค่นั้นเองเพราะตอนนี้มาก็มองว่า นะรู้สึกว่าไอ้ที่ผ่านจากฤดู หนาวมาสู่ฤดูร้อนอะไรเงี้ยมันชักจะไม่ใช่แล้วนะ อยากหนาวก็หนาวอยากร้อนก็ร้อนอยากฝนอยากจะตกก็ตกเนี่ยนะโดยที่ นะ คาดเดาไม่ได้แล้วว่าตอนนี้ฤดูไหน นะมันธรรมชาติรอบข้างเรานี่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเลย นะถ้าเราไม่ มันยอมไม่ยอมรับมันเราก็จะทุกข์วุ่นวายไปกับมันแค่นั้นเอง นะ เพราะฉะนั้นเราคุยกันมาหลายหัวข้อแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อาจจะได้ไม่อาจจะไม่ได้เจาะลึกมากนะเพราะว่าหัวข้อธรรมมีเยอะ นะในหัวข้อของโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ นะเมื่อหัวข้อธรรมมีเยอะนะ ก็ทำให้ลงรายละเอียดมากไม่ได้แต่ว่า รายละเอียดต่างๆเนี่ยอาตมาเคยพูดไว้หมดแล้วล่ะนะถ้าโยมตามฟังคลิปต่างๆที่ทางวัดวังหินได้จัดทำมาก็จะเห็นว่า นะเราได้พูดรายละเอียดพวกนี้ไว้เยอะมากพอแล้ว นะมันก็เจาะไปตรง เรื่องของการที่จะนำไปภาวนาเลยดีกว่าเนาะ นะ นะมันเราพูดเรื่องสติปัฏฐานสัมมาปัฏฐานนะสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้าพละห้าพูดไปเรียบร้อยแล้ว นะวันนี้ก็จะลงด้วยหัวข้อ ที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่คือเรื่องของโพชฌงค์ นะ โพชฌงค์เจ็ดประการนี่ เวลาเราได้ยินเขาก็มักจะนำเอาพระสูตรบทนี้มาสวดกันที่จริงถ้าไปดูในพระสูตรจริงๆนะก็ไม่ได้ท่านก็ไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสเป็นบทกวีเอาไว้นะฮะ นะไม่ได้ตรัสบทกวีเอาไว้ นะตรัสเป็น นะบทร้อยแก้วธรรมดา นะไปค้นดูในพระสูตรต่างๆก็ นะโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับโพชฌงคสูตรเนี่ยก็ไม่มีรายละเอียดอย่างอื่นเลยนะมีแต่เรื่องของหัวข้อธรรม แรงแต่สติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์เรื่อยไป นะแต่นี้ที่บทที่เรานำมาสวดในเมืองไทยเนี่ย ก็ได้ค้นคว้ามาว่า นะทางศรีลังกานะพระสงฆ์ศรีลังกา ซึ่งเป็นนักปราชญ์ทางด้านบาลีท่านมาเขียนเป็นบทกวีที่เรานำมาสวดกันเนี่ยโพชฌังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาเนี่ยนะ แล้วก็นิยมกันว่าบทเนี้ยสวดเพื่อที่จะ ใช้ นะ ระงับโรคาพยาธิทั้งหลายช่วยให้หายโรคหายภัยมันเถอะแล้วเราก็นิยมนำมาสวดกันเป็นเรื่องเป็นราว นะแต่จริงแล้วถ้าเราไปดูจริงกลายเป็นเรื่องของโรคทางใจมากกว่าเรื่องโรคทางกาย นะก็มีประวัติของพระสารีบุตร พระมหาโมคคัลลานะพระจุนทะอะไรเหล่านี้ที่ท่านฟังโพชฌังคสูตรแล้วก็หายป่วยหรือแม้กระทั่งพระเจ้าเอง นะพอได้ฟัง โพชฌังคสูตรแล้วก็ทรง นะหายพระอาพาธที่เป็นอยู่นี่เป็นต้น นะนี้ถ้าเรามาดูในเชิงของการภาวนา นะก็กลายเป็นว่า ในการภาวนานั้น นะที่เห็นรายละเอียดของโพชฌงค์จริงมีอยู่ในอานาปานสติสูตรแค่นั้นเอง อาตมาอยากจะอ่านนิยมฟังสักนิดหนึ่ง นะโดยสรุปรวบยอดนะ นะ ท่านใช้คำว่าภิกษุทั้งหลายสมัยใดภิกษุพิจารณาเห็นกายในกาย เห็นเวทนาในเวทนาพิจารณาเห็นจิตในจิตพิจารณาเห็นธรรมในธรรม มีความเพียรมีสติ มีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้สมัยนั้นภิกษุนั้นมีสติตั้งมั่นไม่หลงลืม สมัยใดภิกษุมีสติตั้งมั่นไม่หลงลืมสมัยนั้นสติสัมโพชฌงค์ย่อม เป็นอันภิกษุปรารภแล้วสมัยนั้นภิกษุชื่อว่าเจริญสติสัมโพชฌงค์สมัยนั้นสติสัมโพชฌงค์ของภิกษุย่อมถึงความเจริญเต็มที่ นะอันนี้ท่านกล่าวถึงเรื่องของสติปัฏฐานเลยนะฮะ แม้จะปรากฏในอานาปานสติสูตรก็ตามเพราะอานาปานสตินี่ก็ถือว่าเป็น หัวข้อหนึ่ง วิธีการอย่างหนึ่งของการเจริญอานาของการเจริญสติปัฏฐาน นะ ทีนี้ท่านก็มาสรุปรวบยอดด้วยพอขณะที่เจริญอานาปานสติอยู่เนี่ยรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่นั้นเนี่ยมันก็ กลายเป็นว่าขณะนั้นเองเราก็ได้ เจริญสติปัฏฐานครบเพราะอะไรเพราะในอานาปานสติสูตรท่านก็จะแบ่งเป็น ส่วนของกายส่วนของเวทนาส่วนของจิตส่วนของธรรมเนี่ยรู้ลมหายใจอย่างเดียวเนี่ยนะขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกอยู่นั้น นะก็เท่ากับรู้อาการของกายอย่างหนึ่งที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ นะในขณะที่รู้ลมหายใจอยู่นั้นมีสุขก็ดีมีทุกข์ก็ดีมีอทุกขมสุขก็คือไม่สุขไม่ทุกข์เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นการเจริญเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกอยู่นั้นนะ ก็รู้อาการของจิตพฤติกรรมของจิตนะรู้ว่าจิต มีราคะโทสะโมหะอะไรอย่างนี้เป็นต้นที่มันเกิดขึ้นนะ นะจิตเป็นกุศลอกุศลเกิดขึ้นในขณะนั้นก็ถือว่าเป็นจิตตานุปัสสนา ในขณะใดที่เห็นความเกิดขึ้นดับไปเห็นความเป็น ความไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลง ความดับไปของ ของอารมณ์ทั้งหลายนี่เป็นต้นก็เท่ากับว่าขณะนั้นได้เจริญธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน นะถ้ามาสรุปรวบยอดว่าเนี่ยพอเจริญอานาปานสติสูตรได้สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วก็จะทำให้สติปัฏฐาน บริบูรณ์ด้วยพอสติปัฏฐานบริบูรณ์ก็จะทำให้โพชฌงค์บริบูรณ์ด้วยอย่างที่กล่าวแล้ว นะทีนี้พอสติสัมโพชฌงค์เกิดขึ้นแล้วเป็นยังไงภิกษุนั้นเป็นผู้มีสติอย่างนั้นย่อมค้นคว้าไตร่ตรองถึงการพิจารณาธรรมนั้นด้วยปัญญา สมัยใดภิกษุเป็นผู้มีสติอย่างนั้นอยู่ย่อมค้นคว้าไตร่ตรองถึงการพิจารณาธรรมนั้นด้วยปัญญาสมัยนั้นธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ย่อมเป็นอันภิกษุปรารภแล้วสมัยนั้นภิกษุชื่อว่าเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ นะสมัยนั้นธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ของภิกษุย่อมถึงความเจริญเต็มที่อันนี้หัวข้อที่สอง นะ ข้อที่สามก็คือภิกษุนั้นค้นคว้าไตร่ตรองเห็นไหมถึงการพิจารณาธรรมนั้นด้วยปัญญา เป็นอันปรารภความเพียรไม่ย่อหย่อน ในขณะที่พิจารณาด้วยปัญญานั่นเองเนี่ยความเพียรก็เกิดขึ้นสมัยใดภิกษุย่อมค้นคว้าไตร่ตรองถึงการพิจารณาธรรมนั้นด้วยปัญญาปรารภความเพียรไม่ย่อหย่อนสมัยนั้นวิริยะสัมโพชฌงค์ย่อมเป็นอันภิกษุปรารภแล้ว สมัยนั้นภิกษุชื่อว่าเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์สมัยนั้นวิริยะสัมโพชฌงค์ของภิกษุย่อมถึงความเจริญเต็มที่ นะ ปีติอันปราศจากอามิตรคำว่าอามิตรก็คือ นะที่มีถ้า แปลภาษาอาตมาง่ายๆคือที่มีเหยื่อล่อให้มันเกิดปิติ ซื้อหวยถูกเกิดปิติไปทำบุญแล้วมีความรู้สึกมีปิติเกิดขึ้นอะไรเงี้ยนะอันนี้เขาเรียกว่าปิติมีอามิตร อันนี้ท่านกล่าวถึงปิติอันปราศจากอามิตรนะขณะที่รู้กายใจ อยู่นั่นเองก็เกิดอาการของปิติเกิดขึ้นอย่างนี้นะ เกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้ปรารภความเพียรแล้วสมัยใดปีติอันปราศจากอามิตรเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้ปรารภความเพียรแล้วสมัยนั้นปีติสัมโพชฌงค์ย่อมเป็นอันภิกษุปรารภแล้วสมัยนั้นภิกษุชื่อว่าเจริญปีติสัมโพชฌงค์สมัยนั้นปีติสัมโพชฌงค์ของภิกษุย่อมถึงความเจริญเต็มที่ อันนี้ประการที่สี่ นะฮะเมื่อภิกษุมีจิตเกิดปีติกายและจิตย่อมสงบ โยมสังเกตนะมันจะเกี่ยวโยงกันตั้งแต่ ข้อสติสัมโพชฌงค์เป็นต้นมาเลยนะเกี่ยวโยงกันมาสติเป็นตัวนำมาทั้งหมดเลย นะ เมื่อภิกษุมี จิตเกิดปิติกายและจิตย่อมสงบสมัยใดเมื่อภิกษุมีจิตเกิดปิติกายและจิตย่อมสงบสมัยนั้นปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ย่อมเป็นอันภิกษุปรารภแล้วสมัยนั้นภิกษุชื่อว่าเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมัยนั้นปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ของภิกษุย่อมถึงความเจริญเต็มที่ นะเมื่อภิกษุมีกายสงบแล้วมีความสุขจิตย่อมตั้งมั่นสมัยใดเมื่อภิกษุผู้มีกายสงบแล้วมีความสุขจิตย่อมตั้งมั่นสมัยนั้นสมาธิสัมโพชฌงค์ย่อมเป็นอันภิกษุปรารภแล้วสมัยนั้นภิกษุชื่อว่าเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์สมัยนั้นสมาธิสัมโพชฌงค์ของภิกษุย่อมถึงความเจริญเต็มที่นะฮะ ข้อที่เจ็ดก็คือภิกษุนั้นเป็นผู้วางเฉยจิตที่ตั้งมั่นแล้วเช่นนั้นได้อย่างดีสมัยใดภิกษุเป็นผู้ วางเฉยจิตที่ตั้งมั่นแล้วเช่นนั้นได้อย่างดีสมัยนั้นอุเบกขาสัมโพชฌงค์ย่อมเป็นอันภิกษุปรารภแล้วสมัยนั้นภิกษุชื่อว่าเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์สมัยนั้นอุเบกขาสัมโพชฌงค์ของภิกษุย่อมถึงความเจริญเต็มที่ ภิกษุทั้งหลายสติปัฏฐานสี่ที่ภิกษุเจริญแล้วอย่างนี้ทำให้มากแล้วอย่างนี้จึงทำให้โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์ นะแล้วท่านก็โยงไปต่อว่าโพชฌงค์เจ็ดที่ภิกษุเจริญแล้วอย่างไรทำให้มากแล้วอย่างไรจึงทำให้วิชาและวิมุตติบริบูรณ์คือภิกษุในธรรมวินัยนี้เจริญสติสัมโพชฌงค์อานาศัยวิเวกคือความสงัดอาศัยวิราคะคือความคลายกำหนัด นะอาศัยนิโรธคือความดับอันน้อมไปเพื่อความปล่อยวาง นะแล้วก็อาศัยธรรมวิจยะวิริยะปีติปัสสัทธิสมาธิและอุเบกขาสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธอันน้อมไปเพื่อความปล่อยวางภิกษุทั้งหลายโพชฌงค์เจ็ดที่ภิกษุเจริญแล้วอย่างนี้ทำให้มากแล้วอย่างนี้จึงทำให้วิชาและวิมุตติบริบูรณ์ นะอันนี้คือที่ปรากฏในพุทธพจน์ นะทีนี้โยมฟังที่อาตมาอ่านก็คงจะ มึนงงสงสัยอยู่ดีนะ นะเอ๊ะแล้วตกลงคืออะไร นะอันนี้มาพูดภาษาไทยง่ายๆนะ ไม่ต้องพูดถึงพุทธพจน์ไหนละ นะพูดถึงภาษาไทยง่ายๆก็คือเมื่อ นะเราเจริญสติสัมปชัญญะอยู่เนี่ย นะฮะ นะสติที่มีกำลังมากสัมปชัญญะที่มีกำลังมากพอเนี่ย นะท่านเรียกว่าสติสัมโพชฌงค์เป็นองค์แห่งการตรัสรู้อย่างหนึ่ง นะเมื่อระลึกระลึกได้ นะคือต้องบอกให้โยมทราบว่าไอ้คำว่าโพธิปักขิยธรรมคือธรรมในฝักฝ่ายการตรัสรู้เนี่ยของการตรัสรู้เนี่ยอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกกันว่าสามัคคีธรรม นะแปลว่าธรรมเนี่ยมันต้องเกิดพร้อมกัน นะต้องเกิดพร้อมกัน ถ้าไม่ไม่พร้อมกันจะไม่มีกำลังมากพอเพราะฉะนั้นโพชฌงค์เนี่ยถ้าเราไปวัดนะ อย่างเช่นบางครั้งบางวันก็มีสติรู้อยู่ทั้งวันเลยบางครั้งก็มีปีติเกิดขึ้นทั้งวันบางวันก็มี จิตตั้งมั่นดีนะจะยืนเดินนั่งนอนสมาธิเกิดตั้งมั่นอยู่อย่างนั้นอย่างนี้นะ นะถ้ามันเกิดทีละอย่างเนี่ยมันทำให้การทำลายอาสวะกิเลสเกิดไม่ได้ นะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเกิดพร้อมกันเนี่ยเขาจะมีกำลังมหาศาลที่จะไปทำลาย นะความสืบต่อของ อกุศลทั้งหลายของอาสวะกิเลสทั้งหลายได้ นะจึงต้องเป็นสามัคคีธรรม นะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูก็เห็นว่าพอสติเกิดขึ้น ที่ไม่หลงลืมนะสติที่ไม่หลงลืม ตั้งมั่นไม่หลงลืมเนี่ยนะ สติชนิดเนี้ย เป็นสติสัมโพชฌงค์ก็เป็นเหตุให้เกิดธรรมวิจยะธรรมวิจยะคืออะไรหรือธรรมวิจัยเนี่ย ท่านใช้คำว่าการสืบค้น นะสืบสวนอะไรสักอย่างหนึ่งนะเป็นการที่จิตก็ไปพิจารณาธรรมเอง พิจารณาธรรมเองโดยอัตโนมัตินะ ไม่ใช่การคิดเอาเองเลื่อนลอยเรื่อยเปื่อย นะจิตเขาพิจารณาธรรมเขาเอง นะเรียกว่าธรรมวิจัยวิจัยธรรมเอง นะนี่เป็นตัวปัญญาตัวหนึ่งนะฮะที่เขาทำงานพอสติก็เกิดปัญญาตามมาแต่นี้พอมีปัญญาเกิดเป็นยังไง ปัญญาเกิดก็ก่อให้เกิดความเพียรปัญญาก็คือไอ้สิ่งที่มันเห็นว่าเออพอทำอย่างนี้แล้วมันมีประโยชน์นะพอเห็นประโยชน์ปุ๊บ ความเพียรก็เกิดแล้วทีเนี้ย นะพอความเพียรเกิดเป็นยังไงนะ พอความเพียรเกิด นะความเพียรที่ไม่ย่อหย่อนนี่นะ นะเมื่อมีปัญญาก็ปรารภความเพียรเป็นความเพียรที่ไม่ย่อหย่อน ทำอย่างต่อเนื่องนะขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำนั่นแหละนะพอปรารภความเพียรอย่างนี้ เรียบร้อยแล้วเป็นยังไงก็ก่อให้เกิด ปีติตามมาปีติที่ปราศจากอามิสไม่ต้องอาศัยเหยื่อล่อละเมื่อก่อนนี้นะเวลาเราดำเนินชีวิตตามปกตินี่ก็ต้องอาศัยโน่นนี่มาล่อให้มันเกิด ความปีติเบิกบาน นะขึ้นมาอย่างเงี้ยนะแต่ปีติเงี้ยแค่เข้าไปพิจารณาดู ลมหายใจเข้าออกดูอาการของกายของใจอยู่เนี่ยดูอาการของเวทนาอยู่เงี้ยนะ นะก็เกิดอาการของ นะปีติตามมาพอปีติเกิดขึ้นเป็นปีติที่ไม่อิงอามิสเนี่ยนะฮะปัสสัทธิ นะความเบากายเบาใจตามมานะจะรู้สึกได้เลยว่า กายเบาจิตเบา นะเหมือนคนไม่ไม่มีโรคไม่มีภัยอะไรอยู่เลยนะปลอดโปร่งโล่งเบาไปหมดนี่อาการของปัสสัทธิตามมาแต่นี้พอมีอาการของ นะ ปัสสัทธิตามมานะเป็นยังไง จิตก็ตั้งมั่นเป็นสมาธิเคยพูดให้โยมฟังแล้วเนาะ ว่าไอ้ตัวสุขไอ้ตัวปีติไอ้ตัวปัสสัทธิไอ้ตัวสมาธิเนี่ยมักจะมาด้วยกัน นะอย่างหนึ่งเกิดขึ้นอย่างอื่นก็ตามมานะหรือถ้าพูดแล้วก็คือมันเกิดในขณะจิตเดียวกันทั้งหมดนั่นแหละที่พูดมาทั้งหมด เจ็ดข้อในโพชฌงค์ทั้งเจ็ดเนี่ยนะฮะทีนี้พอมีสมาธิตามมาเป็นยังไง จิตก็จะเริ่มเป็นกลางต่อสมาธินั้นมันอุเบกขาสัมโพชฌงค์ไม่ใช่อุเบกขาเวทนานะแต่เป็นตัว เขาเรียกว่าตัตระมัชฌตตาเจตสิกเรียกยากหน่อยนะฮะแปลว่าจิตที่เป็นกลางต่ออารมณ์ นะจิตเป็นกลางต่ออารมณ์เป็นกลางแม้กระทั่งกับสมาธิที่เกิดขึ้น ไม่ได้ยินดีไม่ได้ยินร้ายอะไรกับสมาธินั้นด้วยนะ จิตเป็นกลางต่ออารมณ์ขึ้นมาทันทีนี่คือภาวะของเขา ที่จะเกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้นโพชฌงค์นี่ ฟังดูเหมือนยากแล้วก็มักจะไม่ค่อยมีใครมาพูดสักเท่าไหร่ นะเพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตดูจะเห็นว่าพอมันมีสติเกิดขึ้น นะเกิด การการค้นคว้าวิจัยอยู่ภายในนะฮะเป็นธรรมวิจัยเกิดขึ้นภายในใจของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วอาการของความเพียรอาการของปีติปัสสัทธิไอ้ตัวปัสสัทธิเนี่ยที่เป็นตัวทำให้ มีความรู้สึกโรคภัยไข้เจ็บมันจางหายไปเลยสำหรับคนที่เป็นอยู่ก็เหมือนไม่เป็นโรคอะไรเลยนะถ้ามีภาวะตัวนี้เกิดขึ้นมีกำลังของสมาธิที่จะไปเข้าไป ข่มเอาทุกขเวทนาทั้งหลายให้ดับลงไป นะทุกขเวทนาเกิดไม่ได้เลยนะถ้าถ้าอาการอย่างนี้เกิดขึ้นนะ นะแล้วก็จิตก็เป็นกลางต่ออารมณ์ นะไม่สุขไม่ทุกข์อะไรไปกับมันด้วย นะอันนี้คือภาวะของเขา ทีนี้พอมีองค์ของโพชฌงค์บริบูรณ์อย่างนี้แหละนะอาศัยวิเวกนะความสงบสงัดนะวิเวก นะ วิเวกวิมุตติอะไรหลายๆศัพท์พวกนี้เป็นศัพท์ที่เขาเรียกว่าเป็นไวยพจน์แก่กันและกันก็คือเป็นศัพท์ที่ใช้แทนกันได้ ฉะนั้นจิตสงบ นะขณะนั้นนะจิตสงบอาศัยวิเวกเกิดขึ้นนะอาศัยวิราคะ ความไม่ นะ เพลิดเพลินพอใจยินดีอะไรอยู่กับมันเนี่ยนะนะอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะแล้วก็อาศัยนิโรธคือความดับ ความดับแห่งอะไรความดับแห่งอกุศลทั้งหลายความดับแห่งความยึดถือของอุปทานทั้งหลายอย่างนี้เป็นต้นเกิดขึ้นก็นำไปสู่วิชชาและวิมุตติ อันนี้ปรากฏอยู่ในพระสูตร นะโดยเฉพาะในอานาปานสติสูตรนะฮะ ส่วนในพระสูตรอื่นๆก็ไม่ได้กล่าวรายละเอียดอะไรไว้ นะเพราะฉะนั้นโพชฌงค์เนี่ย นะ ถ้าเรานำไปสวดถามว่ารักษาโรคภัยไข้เจ็บได้จริงไหม ถ้าสวดจนเกิดสมาธิจริงๆรักษาได้จริง นะไม่ใช่สวดจะเอาขลังอย่างเดียวนะสวดแล้วขอให้เกิดสมาธิบางคนสวดเป็นร้อยรอบนะร้อยแปดรอบอย่างนี้ก็มีบางคน มีอยู่ท่านหนึ่งมาเล่าให้ฟังว่าแม่ป่วยหนักแล้วก็ไม่รู้จะช่วยแม่ยังไงตัวเองก็ทุกข์มากไม่รู้จะทำไงก็หยิบหนังสือสวดมนต์ขึ้นมาสวดบทโพชฌงค์เพราะได้ยินมาว่าโพชฌงค์นี้รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้อย่างนี้นะ แล้วก็พากันสวดกัน แล้วเขาก็สวดเนี่ยนะสวด ไปร้อยแปดจบเหมือนกันนะแล้วปรากฏว่าแม่หายป่วยจริงๆอันนี้เป็นเรื่องอัศจรรย์อย่างหนึ่ง นะแม่ที่ไม่น่าจะรอดกลับรอดมาได้อย่างนี้ตอนนะเพราะอะไรเพราะสวดมากเพราะสวดมากจิตอยู่กับบทสวด ก็เกิดเป็นสมาธิขึ้นมาที่จริงแล้วไม่ใช่แค่สมาธิใช่ไหมพอมีสมาธิก็มีปีติมีปัสสัทธิ นะเกิดขึ้นร่วมด้วยนะมีอุเบกขาในที่นี้ไม่ได้กล่าวถึงความสุขนะเพราะปีติก็เป็นความสุข หยาบๆอย่างหนึ่งนะฮะนะแล้วก็มีอุเบกขาก็คืออาการที่จิตเป็นกลางวางเฉยต่ออารมณ์นั้นๆเกิดขึ้นเพราะเวลาเราภาวนาเราเห็นภาวะเหล่านี้ บางครั้งก็มีสติบางครั้งก็มีธรรมวิจัย หรืออาการที่พระป่าท่านมักจะใช้คำว่าจิตมันสอนจิตนะฮะ นั่นคืออาการธรรมวิจัย นะอาการธรรมวิจัยเกิดขึ้น มีความเพียรเอาเป็นเอาตายแม้จะทุกข์ทรมานทุกเวทนาแรงขนาดไหนก็ไม่ย่อหย่อนไม่ท้อถอย นะมีความเพียรเอาเป็นเอาตายอยู่อย่างนั้นนะอันนี้คือความเพียรที่มันเกิดจากปัญญาเป็นตัวนำมานะก็เกิดอาการปีติปัสสัทธิสมาธิและอุเบกขาตามมาเป็นกระบวนการอยู่อย่างนี้ทีนี้ถ้าเราดูในอีกมุมหนึ่งก็จะเห็นว่าตัวสติก็ดีตัว สตินี้เป็นพื้นเลยนะตัวธรรมวิจยะเนี่ยมันเริ่ม เริ่มเป็นอะไรตัวธรรมวิจยะเองเนี่ยเริ่มเป็นตัววิปัสสนา นะสตินี่เป็นพื้นฐานของทั้งสมถะและวิปัสสนา หรือจะบอกอีกทีก็คือทั้งสติและ ธรรมวิจัยทั้งสองตัวนี้ก็คือเป็นตัวสติและสัมปชัญญะนั่นเองซึ่งเป็นพื้นฐานของทั้งสมถะและวิปัสสนา นะแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีความเพียรตามมา ก็ก่อให้เกิดปีติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขาซึ่งเป็นกลุ่มของ เอ่อ ตัวโดยเฉพาะตัวปีติปัสสัทธิสมาธิเนี่ยเป็นกลุ่มของสมถกรรมฐาน พออุเบกขาคือใจเป็นกลางต่ออารมณ์ นะเป็นกลางวางเฉยต่ออารมณ์นั้นๆได้เป็นได้ทั้งสมถะและวิปัสสนา นะอาการที่ใจเป็นกลางต่ออารมณ์นะเพราะว่า นะอุเบกขาอย่างเงี้ยมีอยู่ใน นะมีอยู่ใน จตุตถฌานเป็นต้นไปนะจิตเป็นกลางต่ออารมณ์อยู่ตลอดเวลานะถ้าในสมถกรรมฐานถ้าในวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยก็จะเริ่มเป็นกลางตั้งแต่เริ่ม เห็นรูปเห็นนามแยกออกจากกันแล้วนะแยกรูปแยกนามได้แล้วนี่เป็นต้น นะเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวอาตมาจะมาพูดให้ฟังใน วันท้ายๆนะเพราะว่าหัวข้อธรรมจะเหลืออีกหนึ่งวันพรุ่งนี้คือเรื่องของมรรคแปดที่จะพูดถึงกันเลยนั่นไปคงจะ เอาเรื่องของการทำงานของสภาวะธรรมทั้งหลายของวิปัสสนาญาณทั้งหลายเนี่ยมาเล่าให้โยมฟังอีกทีหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นเรื่องของโพชฌงค์เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ ส่วนมากแล้วท่านมักจะกล่าวว่าเป็นผลอันเกิดมาจากการเจริญสติปัฏฐาน นะอานาปานสติก็เป็นหนึ่งในสติปัฏฐานนะทีนี้โยมบางท่านก็ไม่ได้เจริญอานาปานสติ ตามหลักอย่างนี้บางคนไปเจริญ ไปใช้วิธีการของพองยุบเนี่ยนะซึ่งก็เป็นอานาปานสติอย่างหนึ่งนะหรือวิธีการอย่างอื่นเพราะว่าถ้าดูในพระสูตรก็จะเห็นว่าไม่ใช่แค่เรื่องของการเจริญอานาปานสติเท่านั้นนะท่านท่านตรัสรวมไว้เลยว่าทั้งกายเวทนาจิตธรรมที่เราเจริญอยู่เนี่ย และที่กายเวทนาจิตธรรมเนี่ย เชื่อไหมว่าเราทุกคนทำอยู่แล้วตอนนี้นะ เช่นเดินก็รู้ว่าเดินนั่งก็รู้ว่านั่งเนี่ยนะ นะมีความสุขเกิดขึ้นในขณะนั้นก็รู้อาการของสุขหรือทุกข์ที่เกิดขึ้นอย่างนี้เป็นต้นหรือขณะนั้นมีโทสะเกิดนะจิตมันหงุดหงิดรำคาญ อะไรเกิดขึ้นก็รู้เท่าทันอาการของจิตที่กำลังเกิดขึ้นจิตมันเผลอไปคิดก็รู้เท่าทันอาการคิดนั้นอย่างนี้เป็นต้น เราเห็นว่าเออมันเกิดแล้วมันก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เห็นสภาวะของพวกนิวรณ์นะความชอบไม่ชอบง่วงฟุ้งสงสัยเกิดขึ้นในใจก็รู้ทัน นะ เห็นอาการของ ทุกข์ เกิดขึ้นเห็นอาการของสมุทัยอย่างเช่นเห็นว่าพอมีโลภะเกิดขึ้นความทุกข์ก็ตามมาอย่างนี้เป็นต้น นะพอเห็นอาการพวกนี้อยู่บ่อยๆก็จะทำให้ การ นะ การเชื่อมโยงระหว่างสติปัฏฐานกับโพชฌงค์เนี่ย มันเกิดการเชื่อมโยงขึ้นมานะ เราจะเห็นว่ากระบวนการในการฝึก การเจริญสติปัฏฐานทั้งหมดเนี่ย นะมันไม่ใช่แค่เรื่องของสติอย่างเดียวนะสติก็สติปัฏฐานก็จริงอ่ะแต่ว่าไม่ใช่แค่เรื่องของสติแต่มันเรื่องของสัมปชัญญะที่เข้าไปร่วมด้วยสัมปชัญญะซึ่งเป็นตัวปัญญา นะก็ก่อให้เกิดตัวธรรมวิจัย นี่ถ้าเราไปดูในพระสูตรจริงๆท่านจะบอกว่า ในบรรดาโพธิปักขิยธรรมทั้งหมดเนี่ยสามสิบเจ็ดประการนะตัวที่เด่นที่สุดก็คือตัวปัญญินทรีย์เรื่องของอินทรีย์ห้าพละห้าที่เราพูดถึงเมื่อวานนี้นะ นะปัญญินทรีย์คือถ้าไม่มีอะไรเลยมีปัญญาอย่างเดียวดับทุกข์ได้พูดง่ายๆเนี่ยทีนี้พอเรามาดูในธรรมวิจตัวโพชฌงค์เจ็ดก็เห็นว่าตัวปัญญาก็คือตัวธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ แต่เป็นตัวธรรมวิจัย นะบางทีเราฝึกไปฝึกไปเนี่ยรู้สึกตัวอยู่เนี่ยทุกข์กลางตายอยู่นั่นแหละ ในขณะนั้นเองก็มี นะ อาการที่จิตมันสอนจิตขึ้นมามันพิจารณาธรรมของมันเองพิจารณาเสร็จแล้วมันวางโครมลงไปเลย นะพอเห็นอาการอย่างนี้ปุ๊บ ทุกข์ดับไปต่อหน้าต่อตาในขณะนั้นนะมันเกิดอาการ เขาเรียกอะไรอาการปิ๊งแวบขึ้นมานะ นะอาการอ๋อเกิดขึ้นในขณะอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองแต่ไม่รู้อะไรเราเรียกชื่อไม่ถูกแต่รู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนี่นะ ที่เราทุกข์แทบตายเพราะจิตไปยึดถืออย่างนี้นี่เอง นะอย่างนี้เป็นต้นหรือเพราะเมื่อเกิดเมื่อพอมีความคาดหวังหรือไปวุ่นวายกะเกณฑ์ให้มันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้นี่เองมันถึงได้เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ นี่พอเข้าใจอย่างนี้ปุ๊บภาวะนี้ก็ดับ ของความทุกข์ก็ดับลงไปทันทีต่อหน้าต่อตาเดี๋ยวนั้น นะ อันนี้เป็นเรื่องที่ ผู้ที่ปฏิบัติย่อมเข้าไปพิจารณาเห็นเองโดยที่ไม่ต้องให้ใครมาบอกก็ได้ นะวันโพชฌงค์เจ็ดนี่ นะเป็นธรรมที่เราไม่ค่อย จะมีใครมาพูดถึงกันสักเท่าไหร่ในใน ระดับของการภาวนาส่วนมากก็มักจะใช้แค่เอาไว้สวด แก้โรคภัยไข้เจ็บแค่นั้นเอง นะซึ่งก็ บางทีก็กลายเป็นเรื่องของความขลังศักดิ์สิทธิ์อะไรไปซึ่งที่จริงแล้วถ้าเราไปดูเนื้อหาธรรมจริงเนี่ยมันเรื่องของการภาวนาล้วนๆเลยเพราะอะไรเพราะว่าถ้า คุณไม่เคยภาวนาเนี่ยคุณไม่มีทางเข้าใจหรอกคำว่าปีติจริงๆเป็นยังไงปัสสัทธิจริงๆเป็นยังไง ปีติที่เราสัมผัสได้โดยทั่วๆไปก็เป็นปีติหยาบๆแค่นั้นเองขนลุกสู้ซ่า นะเวลาทำบุญรู้สึกขนลุกเนี่ยนะแต่ว่าปีติในสัมโพชฌงค์จริงๆเนี่ยเป็นผรณาปีตินะมันซาบซ่านฉ่ำไปทั้งตัวเป็นอย่างนั้น นะมันเย็นเยือกไปทั้งตัวอย่างนี้เป็นต้น นะนี่อาการปีติที่เราต้องการนั้นในระดับที่จะ ทำลายอาสวะกิเลสทั้งหลายได้นะนะไม่ใช่แค่ปีติหยาบๆที่เราเคยเป็นกัน นะ ทีนี้พอ เราสัมผัสได้เองนี้แล้วเนี่ยเราจะเข้าใจได้เองว่าอ๋อ ธรรมะที่พระเจ้าทรงแสดงนั้น นะต้องเป็นเรื่องของการลงมือฝึกฝนจริงจังไม่ใช่แค่เรื่องแค่การทำบุญให้ทานเล็กๆน้อยๆแค่นั้นแน่นอนว่าการทำบุญให้ทานเหล่านั้นนะก็เป็นพื้นฐานนะ พื้นฐานที่จะยกจิตของเราให้เป็นกุศลยิ่งยิ่งขึ้น นะแต่ว่าไม่ใช่เรื่อง เป้าหมายที่แท้จริงของพุทธศาสนาแค่นั้นเอง เพราะลงมือฝึกเถอะนะฮะวันนี้ที่อาตมาพูดโยมก็อาจจะยังไม่กระจ่างฟังแล้วอาจจะยังงงๆนะแต่ถ้าเราภาวนาไปก็จะเห็นเองว่าอ๋อพอเรามีสติต่อเนื่องดีนะจิตมันก็ค้นคว้า พิจารณาไตร่ตรองมันเองเป็นธรรมวิจัยอยู่แล้วแล้วก็ก่อให้เกิดปิติตามมานะอย่างคนพอไปเห็นว่า เอ่อพอทุกข์เกิดขึ้นอย่างนี้พอสติ เข้าไประลึกรู้บ่อยๆธรรมวิจยะเข้าไปค้นคว้าพิจารณาโดยรอบของเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยปิติก็เกิด ก็เกิดอาการเบากายเบาใจ เวลานั่งแล้วหลังงอๆอยู่มันก็ยืดตรงของมันเองอัตโนมัติแล้วเบาสบาย นะนั่งชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็นั่งได้อย่างนี้นะไม่ปวดไม่เมื่อยเหมือนปกติทั่วไปอย่างนี้นะ นะแล้วก็จิตก็เป็นกลางต่ออารมณ์ได้ง่ายมาก ขณะนั้นมันมีความเพียรอยู่ในใจสังเกตไหม นะมันอยากจะนั่งนานๆเวลาจิตมีอาการสงบตั้งมั่นขึ้นมาอย่างนี้นะ นะมันไม่เกียจคร้านเลยขณะนั้นนะมันปรารภความเพียรของมันอยู่ตลอดเวลา อยู่อย่างนั้นนะยิ่งถ้าเราสามารถฝึกให้มันต่อเนื่องได้เนี่ยไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนเนี่ย มันก็มีสมาธิมีจิตตั้งมั่นอยู่อย่างเงี้ย มีการค้นคว้าพิจารณาธรรมอยู่ตลอดเวลาแม้จะเดินอยู่นั่งอยู่หรือจะแม้กระทั่งจะป่วยอยู่ตอนนี้นะ นะโดยเฉพาะช่วงนี้โควิดก็ระบาดรุนแรงเนาะ งั้นถ้าเรา นะมันเข้าไป นะพิจารณาไตร่ตรองดูอาการของกายของใจที่เกิดขึ้นนะแม้จะป่วยอยู่ก็ตามนะสำหรับบางคนนะ นะความป่วยนั้นก็กลายเป็นอารมณ์กรรมฐานอย่างหนึ่ง นะ ดูซิว่าป่วยแล้วใจมันทุกข์ไหมใจมันทุรนทุรายไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะแล้วเราก็จะเห็นเองว่านะไอ้ที่ทุกข์อยู่นี่เพราะเกิดจากความยึดถือทั้งนั้นเลย นะป่วยก็ไม่ใช่เราป่วยซะด้วยนะป่วยก็เป็นอาการของกายที่มัน มันต้องเจ็บไข้ได้ป่วยตามสภาพของของมันแค่นั้นเองไม่ป่วยโรคนี้ก็ป่วยโรคหนึ่งจนได้อย่างนี้เป็นต้น นะเพราะถ้าเราพิจารณาบ่อยๆอย่างนี้ก็จะไม่วุ่นวาย นะพอพิจารณาบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็เกิดปีตินะปีติเกิดทุกข์ก็ดับไปต่อหน้าต่อตาเดี๋ยวนั้นแหละ ที่จริงไม่ใช่เพราะเฉพาะปีติเดียวปีติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขามันเกิดพร้อมกันนั่นแหละ ทุกข์ก็ดับไปต่อหน้าต่อตาเนี่ยในอันนี้คือเรื่องของโพชฌงค์เจ็ด นะนะโพชฌงค์นี่ยังไม่ใช่ธรรมะที่ธรรมดาเพราะท่านมักจะพูดถึงบ่อยว่า ถ้าโพชฌงค์ เจ็ดบริบูรณ์นะโพชฌงค์เจ็ดเนี่ยถ้าไปดูบางที่ท่านก็จะบอกว่าโพชฌงค์กับมรรคก็เป็นเรื่องเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่ากล่าวในคนละมุมแค่นั้นเอง นะถ้าโพชฌงค์สมบูรณ์ได้มรรคก็สมบูรณ์ได้ นะเพียงแต่ตรัสไว้คนละมุมแค่นั้นเอง คนนี้เหมาะที่จะตรัสเรื่องโพชฌงค์ก็ตรัสเรื่องโพชฌงค์คนนี้เหมาะจะตรัสเรื่องของมรรคแปดก็พระเจ้าจะตรัสเรื่องของมรรคแปดอย่างนี้เป็นต้น นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทำความเข้าใจเรื่องโพชฌงค์ก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยทำความเข้าใจเรื่องมรรคแปดกันอีกทีหนึ่งนะ แล้วหลังจากนั้นก็คงจะได้มานะคุยกันเรื่องของตัวสภาวญาณทั้งหมด ก็จะครบเจ็ดวันพอดีนะที่เรามาเข้าคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ อ้าวก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะเราคุยกันมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านที่เข้าคอร์ส อย่าลืมไป ศึกษาธรรมะที่ปรากฏที่ที่กายที่ใจของท่านนะจะยืนเดินนั่งนอนให้มีสติรู้รู้อยู่ให้ต่อเนื่อง นะอย่าทิ้งความเพียร นะมีความ เพียรไม่ย่อหย่อนอย่างที่พระเจ้าตรัสไว้เนี่ยมีมานะบากบั่นมีความมานะบากบั่นมั่นคงบางทีเราเห็นภาษาอย่างนี้นะในสำนวนบาลีนะ นะ ทุกขนาดไหนก็ฝึกตัวเองเบื่อขนาดไหนก็ฝึกตัวเองอะไรอย่างเงี้ยให้มันต่อเนื่องไปเพราะเราไม่รู้เลยว่า นะเราจะได้ฝึกอย่างนี้อีกเมื่อไหร่ ชีวิตเราจะจบสิ้นเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะค่อยๆทำไป นะแล้วปัญญาจะเกิดเองนะ ธรรมะที่เหลือทั้งหมดก็จะเกิดเองนะ อ่ะก็ขอให้ทุกท่านมีสติปัญญาเป็นเครื่องนำทางชีวิตนำตนให้พ้นทุกข์พบสุขอันเกษมสารกล่าวคือมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ